ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผม FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 5 นะครับผม วันที่ 5 มกรานะครับ ก็สิมาเปิดแบ่งนะครับ งัวแม่ลูกกับแม่สาวน้อยนะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องได้ที่ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงนะครับผม นะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นงัวแม่ลูกผู้นะครับผม งัวบ่เกินลูกตัวที่สองนะครับ ส่วนสูงแม่ 135 นะครับผม นี่งัวดูกหมูนะครับ งัวดูกหมู ลูกชาย ลูกชายครับ เนื้อหนังดีครับ ตันจื้อลือเลยครับ อายุประมาณเดือนกว่าๆ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เบิ้งพุ่นนะ จ่ายลูกงามนะครับ เนื้อหนังดี น้ำนมดีนะครับ เต้าน้ำนมก็ตึงดีนะครับผม เบิ้ง งัวดูกหมู จ่ายลูกมางามครับ จ่ายลูกงาม นี่นะครับผม แม่เพิ่นนะครับ งัวฮู้นะครับ งัวฮู้ เขาจะเป็นราคา 24,000 นะครับผม 24,000 นะครับ งัวบ่เกินลูกสอง ลูกตัวผู้ ส่วนสูงแม่ 135 นะครับผม 24,000 พร้อมส่งฟรีให้ 200 กิโลนะครับ นะครับ ใช่นะ มาเข้าคู่กับสาวน้อยนะครับผม สาวน้อย 6-7 เดือนนะครับ ส่วนสูง 123 นะครับผม ที่เหลืออยู่ตัวเดียวแหละครับ มื้อนี้ไปในราคา 16,000 นะครับ 16,000 แต่นะครับ แต่ขันยกไปสามตัวเลยนะครับผม ขันยกไปสามตัวนี้นะครับ นี่ เป็นแม่ลูกผู้ครบหนึ่งกับสาวน้อยนะครับผม เอาไปในราคา 37,000 นะครับ 37,000 พร้อมส่งฟรีให้ 200 กิโลนะครับ ก่อนสิซื้อก็เบิ่งนำกันดีๆ นะครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ เบิ่งนำกันดีๆ ปรึกษากันคนในครอบครัวดีๆ นะครับ ให้มักนำกันนะครับผม ให้มักนำกันจั่งซื้อนะครับ งัวเฮาเป็นงัวส่งฟรี บ่มีมัดจำนะครับผม บ่มีมัดจำ บ่ต้องย้านถืกต้ม ถืกโกง ถืกกินมัดจำนะครับผม งัวเข้าคอกเข้าหลักเข้ามือท่านแล้วนะครับ ปลอดภัย ข่อยจ่ายเงินเทื่อเดียวนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ แม่ลูก 24,000 นะครับ สาวน้อยนี่ 16,000 นะครับผม แต่ขันยกไปเอาไปในราคา 37,000 นะครับ ปรึกษากันดีแล้วก็โทรมาครับ 0843211599 นะครับผม พิกัดคอกเฮาตั้งอยู่บ้านดู่ใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ แม่ขาวโบดนะครับ ว่ามันขาวดอกครับ เป็นออกก้านแดงอยู่นะครับ ก้านแดง เครื่องดำอย่างดีนะครับ วัวดูกหมูนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมกลับมาเปิดแบ่งพ่อพี่น้องไว้ซ้ำนี่นะครับ มีอยู่สามตัวนะ สองชุดนะครับ ให้เลือก วัวแม่ลูกอ่อนนะครับ บ่ฮ้ายนะครับ บ่ฮ้าย บ่ฮ้าย หูนะครับ หู เบิ่ง จับลูบได้ เป็นลูกชายนะครับ ตัวนี้นะครับ เนื้อหนังดีคักเบิ่ง อายุเดือนน้อยๆ นะครับผม สำหรับวันนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม กราบสวัสดีครับ